วิธีทำส้มต่อนให้พี่โจกินนะคะ มีเนื้อค่ะ เนื้อวัวซอยเป็นตอน กระเทียม พริกค่ะ อันนี้ข้าวสวยเอามาแช่น้ำเลยค่ะ มีเกลือแล้วก็ผงชูรส มาเริ่มกันเลย ใส่เกลือค่ะ ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย กระเทียมนะคะ ใส่ข้าวลงไปนะคะ คั้น ไม่เจ็บหรอก มันไม่ถึงเข้าใจเลย ทำการคั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายใส่ ลงไป เดี๋ยวเอาไปห่อใบตองอีกรอบหนึ่ง ใบตองกับ ห่อเสร็จแล้วนะคะ พร้อมให้พี่โจกินพรุ่งนี้เช้าค่ะ
สวัสดีครับทุกคนที่กำลังชมช่องโจ Channel และก็ไอโจแฟนเพจนะครับผม มาแซ่บๆกันครับผม สำหรับคุณศรีภรรยานะครับผม เฮ็ดนี่ครับ ส้มต่อนไว้ให้นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดอันนี้ไว้ถ่ายครับผม นี่ก้อยครับผม ก้อยงัวครับ เลือดโล่งๆดีเนาะ แล้วก็ต้มขมอีกครับผม หลังจากที่ผมไปขายงัวนะครับ ไปขายเนื้องัวกลับมาครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ถ่าหมดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ผักจัดเต็มบักคักเลยครับ มากินนำกันครับผม มีฮอดหอมแดงนะครับ นี่กระเทียมครับผม พริกกรอบๆครับผม มะระก็มี บักแตงครับ บักแตงนั่นบักเขือครับผม แล้วผักสลัดเนาะ ผักชีต้นหอม มาเดี๋ยวมาแกะอันนี้เบิ่งก่อนครับ นี่ แกะส้มต่อนของเฮาเบิ่งก่อนเนาะ เฮ็ดไว้บักมื้อวานนะครับ แขวนไว้ อากาศมันร้อนครับ เป็นไวครับ น้ำหยดติ๊งๆเลย เนี่ย โอ้ เห็นแล้วครับ <laughs> เบิ่งต่อนบักใหญ่เลยทีนี้ นี่ ส้มต่อนแท้ๆที่นี่ รัดไว้อย่างดี มื้อเดียวเลยครับพี่น้อง เฮ็ดไว้มื้อเดียว ใช้เวลาแกะจักหน่อยเนาะ ปาด เทออกเลยทีนี้ เทออกเลย ฟับ จังบ่ทีนี้ บักสัง <laughs> จังบักสังบ่ทีนี้ โอ้โอ้เลยพี่น้อง มา เตรียมพร้อมแล้ว บ่มีแต่ข้าวเหนียวตัวนี้ เดี๋ยว <laughs> ถ่าข้าวเหนียวก่อน ระหว่างถ่านี่ จัดก่อนพี่น้อง ฟังเสียง โอ้โห สุดยอดจริงๆ เลยครับ แต่สมัยก่อนนี่ ได้ยินเสียงนี่ บ่ต้องพูดถึงเลยครับ ถืกใจหลาย มา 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 มีข้าวของปลานะครับ เตรียมมาครับ แซ่บๆ นำกันครับ พี่น้องทุกคน ชนแก้วก่อน ปุ๊บ มา เปิดต้มแล้วรสแล้ว ลุยทีนี้เฮา อย่าง เดี๋ยวผมจะมารื้อส้มต่อนให้เบิ่งก่อนเนาะ นี่ครับ เฮ็ดเป็นตอนน้อยๆ แกมบักพริกครับผม นี่ พริกเนี่ยมา กระเทียมพร้อม ห่อคำใหญ่ๆ เลย เปิดตำรับรสคำแรกแหกมานครับ ให้ทุกคนแซ่บๆ ไปนำกันครับผม นี่ ตอนใหญ่มาก บางทีเราแมงวันยังมากินก่อนเฮาอีก มาลุยครับผม สมพอดีครับ ครับ คุยของเนื้อ ต้มครับ ต้มเอ็นแก้วเลยพี่น้อง คุยลาบครับ คุณน้องคุยลาบ มาเปิดตำรับเบิ่งใหม่อีกคน ลาบแซ่บ จำเจ้าขมนะครับสมตอนเจ้าขม มากินใหม่มากินฟ้า เอากันครับ เป็นเรื่องดีนะครับ มาครับลาบ เลือดขมๆ ก็พริกแห้งเลยพี่น้อง กินแล้วหอมกลุ่มเลย ถึงบรรยากาศยุทธงยุทธาเลยกินเอา ลุย ละ จำแบบ ขับพอง่ายแบบนี้ ต้มเอ็นแก้วครับ เบิ่งคลิป คนอินเดียอาหรับหลายคน อร่อยครับ ครับ บ่ผิดหวัง เนื้อสมเนาะ ครับผม เจ้า ต้มใหม่ๆ สุดยอด เป็นแห้งดีนะ ตอนแซ่บๆคำนี้พี่น้อง รับชม หลายๆครับคลิปนี้ครับแซ่บๆแล้วกันครับเดี๋ยวเมนูหนาสีเลยเฮ็ดเมนูใหม่ๆแปลกๆให้กินอีก นี่เมนูประจำร้านนะครับทั้งเนื้องัวก้อยงัว ต้มเอ็นแจ่วจุเมนูอยู่ร้านนะครับ เดี๋ยวจะครับโอ้เป็นแห้ง นี่ครับ ต้องตาแตก ครับขอบคุณครับ ปิดตำรับรถกันมันเปิดแล้วตอนนี้ปิด โอ้สุดยอด แซ่บๆครับผมครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับม่วนกุ๊บแซ่บๆร่วมกันครับผมกับโจชาแนลไอโจแฟนเพจครับสวัสดีครับ